ว่าเบื้องต้นว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ป้าติ๋ม
แต่อย่างที่ผมบอก
จะโชคดีหรือโชคร้ายหรือเป็นทุกขลาภคะทุกคน
ประเด็นเพิ่มเติมก็คือเธอเป็นนักธุรกิจหญิง และมีทรัพย์สินจำนวนมากที่สำคัญ
ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเธอทำพินัยกรรมเอาไว้ยกทรัพย์สินรวมไปถึงที่ดินและวิลล่าหรูมูลค่ารวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
ให้กับ
แม่บ้านคนสนิทที่ทำงานด้วยกันมาสิบเจ็ดปี
แม่บ้านป้าติ๋ม
ก็คือป้าติ๋มคนนี้
ค่ะ
และยังมอบทรัพย์สินบางส่วนให้กับคนงานในบ้านด้วยท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้
นี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะทุกคน
นายสมพรอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนงานดูแลสระน้ำมาดูแลเดินมาที่วิลล่าแล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันที่เจอพบร่างของคุณแคทเธอรีนเจ้านายเนี่ย
คือพอเดินขึ้นบันไดมาถึงสระน้ำอะค่ะพบคราบเลือดไหลนองเต็มพื้นแล้วก็เห็นคุณแคทเธอรีนเจ้านายนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนอนริมสระเลือดท่วมตัวเลยก็เลยรีบโทรศัพท์บอกป้าติ๋มป้าติ๋มเนี่ยเป็นหัวหน้าแม่บ้านนะคะป้าติ๋มก็แจ้งตำรวจตอนนั้นคนงานดูแลสระน้ำเนี่ยยังไม่เห็นปืนมาเห็นก็คือตอนที่พยาบาลมาถึงแล้วย้ายร่างของผู้ตายจากเตียงมาที่พื้นแล้วปืนตกลงมา
ไม่รู้จะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายของป้าติ๋มเนาะ ทุกขลาภหรือเปล่าก็ไม่รู้จะ
ขณะที่ป้าติ๋มณัฐวลัยอายุสี่สิบเก้า
ได้รับมรดก
ปีแม่บ้านประจำตัวคุณแคทเธอรีน
หนึ่งร้อยล้านจากฝรั่ง
ซึ่งตามข้อมูลคือดูแลผู้ตายมา
มาดาม
สิบเจ็ด ปี เป็นผู้ถ่ายรูปการพบศพครั้งแรกเอาไว้
แต่ว่าก็ เพราะว่าป้าติ๋มเป็นคนดีซื่อสัตย์นะคะ
ซึ่งเธอเห็นว่าเดิม คุณแคทเธอรีนนอนอยู่บนเตียงริมสระ
ถึงได้รับ
แล้วก็เธอเล่าว่าเจ้านายเนี่ย
ความเมตตาจาก
โอนเงินเดือนให้กับป้าติ๋มแล้วก็คนงานคนอื่นๆค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟแล้วก็บอกนะคะบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องที่ต้องคุยกันนะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
มาดาม ฝรั่งแบบนี้ค่ะ เนี่ย ป้าติ๋มค่ะทุกคนค่ะ
กระทั่งภายหลังจากที่คุณแคทเธอรีนเสียชีวิต ป้าติ๋มถึงบอกว่ามารู้ว่าเจ้านายยกทรัพย์สินให้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
และก็บอกว่าก่อนหน้าคุณแคทเธอรีนเคยขอเอกสารต่างๆของเธอไปเช่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ดีใจกับป้าติ๋มด้วยแหละจ้าทุกคนเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแหละจ้า
แต่ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไร ป้าติ๋มบอกว่ารู้จักมาสิบเจ็ดปี
ก็ขอให้ป้าติ๋ม
เพื่อนของคุณแคทเธอรีนแนะนำให้ไปสมัครเป็นแม่บ้านที่ห้องเช่า
จัดการเรื่องนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ
ก่อนที่คุณแคทเธอรีนเจ้านายจะขยายธุรกิจจากห้องพักให้เช่ามาสร้างรีสอร์ทสร้างวิลล่า ธุรกิจขยายใหญ่โตตัวเองก็เป็นแม่บ้านคอยดูแลช่วยเหลือมาตลอด กระทั่ง สิบสอง ปีก่อน คุณแคทเธอรีนมาซื้อที่ดินบนเกาะสมุย จดทะเบียนบริษัทสร้างวิลล่าห้าหลังแล้วสร้างวิลล่าหลังเกิดเหตุไว้พักเอง เดิมเนี่ยคุณแคทเธอรีน กับคุณวินเซนต์ชื่ออดีตสามีและตัวเองเนี่ยช่วยกันสร้างช่วยกันดูแล
แล้วก็ทำพิธียกเสาเอกวิลล่าหลังนี้มาด้วยกันนะคะ
แล้วต่อมาเหมือนกับว่าอดีตสามีแยกไปใช่ไหม
ค่ะ
ป้าติ๋มบอกอย่างที่บอกไปฮะท่านผู้ชม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ได้มาพบว่าเจ้านายคุณแคทเธอรีนเสียชีวิต หลังจากนั้นเพิ่งจะมาเห็นว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยส่งข้อความผ่านไลน์มาให้
มันก็เหมือนหนึ่งในร้อยนะทุกคน
และยังส่งอีเมลภาษาฝรั่งเศสอีกฉบับหนึ่ง
จะโชคดีแบบนี้
ไปให้เพื่อนของคุณแคทเธอรีนที่ชื่อคุณเอมานูเอลค่ะ
แล้วพอเปิดอ่านก็พบข้อความ ถนนของฉันสิ้นสุดแล้วที่นี่
ก็ขอให้ป้าติ๋ม ฟันฝ่า
ฉันคิดอย่างจริงใจว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์
ไปให้ได้นะคะเพราะว่า
ด้วยเหตุนี้
มันก็คือ
ฉันจึงเลือกคุณให้เป็นผู้ดำเนินการ
คุณงามความดีที่ป้าติ๋มทำนั่นแหละถึงได้มีวันนี้
ไม่มีอะไรซับซ้อน สำเนาพินัยกรรมของฉันจะอยู่ในตู้นิรภัยของฉัน
เขาถึงได้ตัดสินใจยกสมบัติตั้งร้อยล้านให้กับป้าติ๋มเนาะ
ฉันอยากจะเผาศพและเอาขี้เถ้าของฉันไปไว้บนเกาะ
ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะป้าติ๋ม
บริษัทวีจี
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอ็น อีจำกัดซึ่งเป็นวิลล่าที่มี